ว่ามันมันบางที่มันอาจจะมี
ผลกระทบ
อันบางบางท่าไหม
จ้ะ
มันได้บอกเขาจะไว้
เอ้า มีแรงเดะ
โอ้ยเพิ่นเก่งคักจับเส้นถือปัดซุ่มซุบอนสร้างอันหมออยู่ไสก่อนครับ
อยู่ราชภัฏเลยค่ะพ่อ
ราชภัฏร้อยเอ็ด
บ้านน่ากระตือ
โอ้โอ้อยู่หน้ากระตือ
จ้ะนี่ล่ะเป็นเป็นยายของน้องสแตมนี่
โอ้
เป็นน้องสาวพ่อนี่ของตาเพิ่นพี่น้องกัน
ครับ ครับ
แต่ว่านั่นเลยว่ามาเบิ่งให้เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดเพราะว่าเป็นบัดใดก็ได้โกยเส้นท้องให้กันแล้วเพิ่นก็เซาแหม
โอ
ก็เลย้มาเบิ่งเส้นท้องเพิ่นตึงอีหลีซั้นแหล้ว
ครับ โอ้
พ่อพ่อก็สิว่าหยังนี่
ครับ
แอวนี่
นั่น เห็นบ่
แอวนี่
ให้ผมนอนบ่
นอนอยู่เดี๋ยวนี่สิเต้นได้บ่นี่พุ่น
นั่นนี่
เอานอนมา
โอ้ นอนขว่ำแม่นบ่
อย่าหลับเด้อล่ะพ่อ
เอาเอาขว่ำก่อนบ่ครับ
อย่าหลับเด้อ
โอ้ยเนาะ
เอาเข็มขัดออกก่อนเอาเข็มขัดออกก่อน
แสดงว่าคอร์สนี่เล่นแรงเดะ
จัดหนักอยู่
เอาเลาหนักหนักโลด เลาจั่งบ่ได้จ่มปวดแอว
ปวดยังไรนี่พอ
แอวแหล้ว
แมันบ่เพราะว่า
แอวกับขา
นี่ สองข้างนี่ตึงลงมาหาสลักเพชรเลยอะดึงออกดึงออกใส่ละ
ครับออกแล้วครับ
อึบอึบ
อันเน็บเน็บเน็บเรียบเรียบเด้อ
ครับ ครับ
หมอนพ่อบ่นอนนี่พ่ออยู่อนุญาตบากคำเด้อ
ครับ
อ่า
อืม
อืม
โอ้
ถึงอีหลีพอเอ้ยแอวไหมพอ
ครับแข็งเลยที่
แม่นแม่นแข็งลงไปหาสะโพกไปหาสลักเพชร
อืม
ขาซ่าเหรอไป
บ่ครับ
ปวดซื่อๆแมันบ่หนักดังปอกแล้ว
ปวดซื่อๆมีปลายมือว่ามือก็ปวด
อืม
สร้างเอาว่ามันเป็นน้ำเบาหวานผม
จ้าก็สร้างอยากกินน้ำหมูเนาะเบาหวาน
ผมเป็นหลายปีเด้สิบกว่าปีแล้ว
พายายไปตลาด
อืม
จั่งใดแหน่พ่อบอกความรู้สึกแหน่
แต่ก็แล้วโอ้เราจับสืบเสียนมาคักได้หลายโอ้นี่คัน คันเป็นหมอเด้อล่ะเด้อ
จ้ะ
คันเป็นหมออีหลีนี่เพิ่นสิจับจี้ไปใส่ถึกเบิดเด้อล่ะลั่นปวดเปียดปวดเปียดเลยเด้
แม่น
เออคันหมอบ่เป็นนี่จังซื่อๆอยู่เจ็บซื่อ
สิอันนี้สิเจ็บเคียงบ่นี่พื้นแข็งๆนี่เอาผ้าปูนุ่มๆจักหน่อยบ่
ๆบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังได้อยู่เออ
เส้นเลาตึงคักบ่แม่
ตึงตึงตึงเนี่ยตึงข้างนี้
อืม
ข้างนี่ตึงข้างในนี่ก็ตึงเข้าหัวเข่า
ครับ
นี่
มันเดียดเดียดเดียดบ่พ่อ มันแทงบ่
บ่ลูกอันบ่แทงเดียดแต่ว่ารู้ว่าแต่ว่าอั่นว่าเวลาเพิ่นจับมันสิไปถือเส้นจังมันสิคายคายเลือดตรงนี้
อืม
เออนี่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 รู้เลยเดี๋ยวลูกรู้เลย เออ ธรรมดากันเฮาเฮานวดนี่เดือนละจักเทื่อครับ
คันจังพ่อนี่คัน
อาทิตย์บ่
แม่นอาทิตย์ละเทื่อผ่อนคลายไปแล้วจับเส้นไปนำนี่สิดีเลย
โอ้ ครับ
เพราะว่าเส้นจั่งซี้นี่คันคันคันสินวดทุกอาทิตย์ก็คือให้ให้มีสลับกับรีด oil นำแหม
ครับ
เออสิดี
สลับอิหยังก่อน
รีด oil ไหม
อิหยังน้อยก่อน
นวดใส่น้ำมันออยล์แหมพ่อ
รีดนวดนวดใส่น้ำมันไหม
โอ
ใส่น้ำมันออยล์น่ะค่ะ
้
จ้ะรีด oil ผสมผสานเข้าไปนำ
แต่ก่อนพอวีผู้ใหญ่ใหญ่ได้เดี๋ยวนี้ลดลงจังหน่อย
อืม
แต่ก่อนข่อยอ้วนบ่คักสิเดะ
ติ
แม่น
นี่ล่ะมันเหลียวบ่เห็นมันเลยบ่เห็นเนาะ
เออ
ผู้ผู้หมอนวดก็ตาบอดจั่งซี้ล่ะ
ว้ายลั่นปวดโลดฮะเอ้ย
เนี่ยข้างขาเดะนี่
เออเออเออ
อืมเห็นบ่พอนี่เส้น
อืม
ครับอันนี้แหละคุณ
อือ เห็นอยู่เดะพ่อ
ได้ยินบ่
เออเออนั่นละทุกปลายขาเนี่ยมันเป็นนี่ครับ มันอยากมึนอยู่
อืม
ยำยางย่ำยืนดนๆไหมครับ
อืมนี่
ลำบากนะ
เส้นบีแข้งจั่งว่าเนาะโอ้เป็นหยังบุญลูกหลานเนาะได้มาพงมาพึ่งฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ครับเออ
สิบ่ได้ให้มาดู๋ดู๋ซั้นบ่พ่อ
เนาะ
มาก็มาได้
มาหาอีหลาอยู่เด้อเด้อ
มาก็มาได้มื้อนั้นก็มาเดะพ่อมื้ออีหล่าออกโรงบาลใหม่ๆนั่นก็มา
ที่ โอ้ยเออเออ
ฮอดปลายตีนบ่
อืม หน้าเป็นตามีแรงคักเนาะพ่อ
ฟินบ่ บ่แม่นไห้แล้วบ่ถูกเส้น
เออ
อืม
คือมิด <laughs> มาเปลี่ยนบาทเป็นบาทบ่พ่อ
ฟังนอนฟัง
โอ้
นอนฟังลิ
กำลังซ่อม
ไอ้มิดเนาะเฮ็ดเฮ็ดมิดอิ่มสิบอยู่แหมเอา
ฟังลิเออ เออเออตัวนี้เจ็บ
ตัวตัวนี้นี่
แมน
ตัวนี้อยู่ในหัวเข่าแล้วก็ลงมา
ครับ
มันสิเฮ็ดให้ขาปั่น
โอ้
อืม
เออเอาเอาเขาก็จะเผาเร็วจะเป็นผู้เขียนจริงคือว่าสวดไปทำได้ละยายว่า ยายว่าข่อยเอาซองเลยเด้เผาเจ้าขึ้นไปได้จังน้อยพะนะว่าว่าท่านเผาคนอื่นคนอื่น
อืมก็จะมี
เดี๋ยวมื้อเปิดวงสิมาตะเวนดอก เดี๋ยวสิมาค้ำให้อีก
ครับ ครับ
มาแต่เว้นก็ต้องแต่เว้นคักแหล้วคันยามนี้อีพ่อเลาบ่ว่างนะ
เออ เอ
อันมีหมอนบ่ขอหมอนใส่หัวเขาให้พี่พอ
อตัวนี้
ได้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 ครับได้ครับ
จักใบ รบกวนนะ
วันนี้รอบหน้าพ่อนวดต้องใส่ผ้าห้อง
แม่นต้องท่ากู
แม่น
นี่เห็นบ่นี่นี่
บ่ มีอยู่
นี่อืมบ่เชื่อก็ผ้าห่มนุ่มๆโตๆซั้นแหล้ว
เนาะ
เนี่ยอืมโอ๊ยแบบนี้
เออ
เส้นแบบนี้เป็นตาข่ายให้เบิดทุกจุดอยู่ เพราะว่ามันสิบ่มีแรงโตเลยแหมพ่อนี่แหม
อีพ่อเลายืนร้องเพลง
บอกครับ
แม่น
ซื่อเนาะ
สิบ่มีแรงโตเมื่อยขาแล้วเวลานอนหลับอยู่แต่ว่าหลับด้วยความเหนื่อยแหมลุกขึ้นมาก็สิล้าแหม
เออ เออแม่นอยู่
อืมใครนะเป็นคนแข็งแรง
วันนี้เป็นวันของพ่อเจอแต่หมอ ไปตอนเช้าก็เจอหมอดู กลับมาบ้านก็เจอหมอนวด
อืม
<laughs> วันเมื่อแรงก็เจอหมอลำ
บ่
มื้ออื่นเจอหมออะไร
อันดีวันนี้ชีวิตมีแต่หมอ เจอแต่หมอบ่พ่อมื้อนี้
เออ ครับ
ไม่มีว่าจะให้ไปหาอยู่วันที่หนึ่งประจันแล้วโทรหาพ่อพ่อปรับ
เอาโทรศัพท์ข่อยอยู่นำ
พ่ออยู่นี่บ่ได้โทรเข้าเด้
โทรศัพท์เวอร์แล้วแหม่
เอาข่อยว่าข่อยสิไปอัน เครื่องดำข่อยอยู่พุ่นอันว่าสิไปอันนี้ไหมงานศพจักหน่อยได้ปะ
ไปเวแล้วจะค้าวกับจังไป
เออสิไปอยู่แต่ว่า ไปผู้ยามศพก่อนได้ปะ
ไปจ้างจบสักวันก็เลยจังคืนมาแล้วโทรหาเจ้าบ่รับแล้วว่ะ
เขาเรียกจักหน่อยเขาจักหน่อยเขาก็เลิกหรอก
บอกยืมแม่จอมสิ
ฮึบ
ถามถามแม่จอมนี่แม่จอมมีสองเครื่องให้ยืมก่อนวันหนึง
นอนพี่บ่แม่คือกลับมื้อนี้
เนาะอะกลับกลับกลับ
ครับ แต่มื้อเปิดวงน่ะนอน
มือเปิดวงกะแต่เก่ากับบ่ได้นอนดอกตอนเช้า
อ๋อ
อืม
อำเภอใดครับเนี่ยโอ้ยโพนทองโพนทองเสลภูมิไปทางนี้
เกี่ยวหัวเขาเลยได้พอเส้นนี้
แม่น
อย่าซีดอย่าซีดเส้นนี้ล่ะสิให้เมื่อยพอเอ้ย
ถ้ายอมแพ้ตัวพื้นสามที ถ้ายอมแพ้ตัวพื้นสามที
แค่สอง ไม่แค่สองทียังไม่จบนะ
ถ้าถ้ายอมแพ้ ถ้ายอมแพ้ตัวพื้นสามทีคือจังนักมวยไหมพ่อ
มวยปั่มไหม
เออ
เออ
เฮ็ดเออไหมเนาะเดี๋ยวนะเฮ็ดเออเจ็บปวดเนาะก็สิไปเฮ็ดหน้าปก YouTube
ลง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 
พี่น้องครับส่ำนี้เด้อครับ ติดตามตอนต่อไป ให้อีพ่อเลานวดมีแรงก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ